สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เรามาอัปเดตข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลกันนะครับ ซึ่งผมจัดทำคลิปนี้นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาอัปเดตข้อมูลในนโยบายสำคัญของรัฐบาลใน สาม เรื่องนะครับ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในคลิปนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือมาอัปเดตเกี่ยวกับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ดิจิตอลวอลเล็ต ที่เขาจะ จ่ายให้กับเด็กอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีนะครับ ในกลุ่มนี้ว่าตกลงแล้วเนี่ยสามารถนำไปจ่ายเป็นค่าเทอม ค่าน้ำ ค่าไฟได้หรือไม่ เดี๋ยวเรามาฟังกันชัดๆนะครับ เรื่องที่สองก็คือคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาได้มีมติเห็นชอบในการลดค่าไฟให้กับกลุ่มเปราะบางนะครับ แล้วก็เรื่องที่สามเนี่ย เขาได้มี คณะรัฐมนตรีได้มีการเห็นชอบ กำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้าย ผลผลิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อัปเดตณวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ประเด็นแรกก่อนนะครับ เงิน ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สาม อ่า ตรงนี้รัฐบาลก็บอกว่าไม่ใช่เฟสสามแล้วนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็น ดิจิทัลวอลเล็ต เฟสแรกเลย เพราะจะใช้ผ่านระบบดิจิทัลในกลุ่มแรกนะครับ อ่า ประเด็นก็คือว่า จากการแถลงของรัฐบาลเนี่ยที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับ แต่อัปเดตล่าสุดนายกรัฐมนตรีแถลงเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับว่าการนำไปจ่ายเงินเนี่ยจ่ายเป็นค่าเทอม ค่า ค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำ ค่าไฟไม่ได้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นนำไปจ่ายต้องเป็นลักษณะสินค้านะครับ ถ้าเป็นจ่ายเป็นค่าเทอม ค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำ ค่าไฟ เป็นค่าบริการต่างๆเหล่านี้เนี่ยนำไปใช้ไม่ได้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นทบทวนนิดหนึ่งนะครับ กลุ่มนี้อายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีนะครับ ที่เขากำหนดว่าจะแจกในกลุ่มนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ คุณสมบัติทวนนะครับ ก็คือ อ่า ผู้ที่อายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีเนี่ยเกิดตั้งแต่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อ่า นับมาถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็จะต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนในแอปพลิเคชันทางรัฐสำเร็จแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เข้าไปดูของเรานะครับว่าเราลงทะเบียนในอยู่ในสถานะที่ลงทะเบียนสำเร็จ แล้วก็ได้รับสิทธิ์หรือไม่นะครับ มีรายได้ในปีภาษี ส พันห้าร้อยหกสิบหก นะ ตรงนี้จะต้องไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็บัญชีเงินฝากธนาคารณวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมกันทั้งหมดเนี่ยทุกบัญชีเนี่ยจะต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท แล้วก็ไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของพม.ณวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำ ไม่เคยฝ่าฝืนถูกระงับสิทธิ์ หรือถูกเรียกเงินคืนจากมาตรการหรือว่าโครงการอื่นๆของรัฐบาล ไม่เป็นผู้ที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น ในเฟสที่หนึ่ง และเฟสที่สอง ไปแล้ว นี่คือคุณสมบัตินะครับ แล้วก็ เงินเนี่ยจะได้รับเมื่อไหร่ รัฐบาลก็คาดการณ์ว่าจะแจกอยู่ในช่วงปลายไตรมาสที่สอง ถึงไตรมาสที่สามนะครับ ก็คือช่วงปลายเดือนมิถุนายนถึงต้นเดือนกรกฎาคม ซึ่งจะดูความเรียบร้อยและพิจารณาถึงความคุ้มค่าในอนาคตต่อไปนะครับ ทีนี้ การใช้งาน Digital Wallet เนี่ยวิธีการใช้ ครั้งแรกนะครับสำหรับการแจกเงินหมื่นเฟสสามเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นครั้งแรกที่จะเป็นการใช้จ่ายผ่านแอป ทางรัฐ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการต้องในเขตนะในเขตนะครับในเขตหรือในอำเภอตามที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับคุณผู้ชมอ่ะอันนี้อัปเดตข้อมูลล่าสุดมาฝากกันนะครับเพราะนั้นประเด็นในเรื่องของค่าเทอมค่าน้ำค่าไฟเนี่ยแจกไม่ได้นะครับต่อมาเป็นเรื่องของ การลดค่าครองชีพเรื่องของค่าไฟฟ้านะครับค่าไฟฟ้าเนี่ยโดย คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีมติเห็นชอบลดค่าไฟ ลงนะครับ สิบหกจุดศูนย์ห้า สตางค์ต่อหน่วยนะครับเป็นการช่วยผู้ใช้ไฟฟ้าในสามกลุ่มด้วยกันมีกลุ่มไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วก็มีผลเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเดือนเมษายนหกแปดก็คือย้อนหลังไปเลยนะครับตั้งแต่มกรากุมภานะครับไปจนถึงเดือนเมษายนหกแปดเลยนะครับตรงนี้นะครับในรายละเอียดเนี่ย ในรายละเอียดนะครับ เป็นมาตรการที่เขาเสนอเพื่อช่วยเหลือค่าไฟฟ้าของกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัย นะครับผู้ที่บ้านเป็นบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือน ในกลุ่มนี้เท่านั้นนะครับในกลุ่มไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยบาท ไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบาง โดยการให้ส่วนลดค่าไฟฟ้ากับผู้ใช้บ้านพักอาศัยในพื้นที่ของการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค รวมถึงผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านผู้อยู่อาศัยที่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้ารายย่อยของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย นะครับ และก็ผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่บริการของกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือด้วย จำนวนที่เขาจะช่วยตรงนี้นะครับก็คือ สิบหกจุดศูนย์ห้า สตางค์ต่อหน่วยเป็นระยะเวลา สี่ เดือนเลยนะครับก็คือตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอ่านี่ก็ไปดูนะครับว่าเราอยู่ในกลุ่มนี้หรือไม่นะครับ อ่าเรื่องต่อมานะครับ อ่า สิบเอ็ด มีนาคม หกแปด เช่นเดียวกันคณะรัฐมนตรีเห็นชอบกำหนดราคาอ้อยขั้นสุด และก็ผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดก็คือราราคาอ้อยขั้นสุดท้ายฤดูฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นรายเขตนะครับอ่าเป็น เก้า เขตโดยมีอัตราเฉลี่ยทั่วประเทศเนี่ยดังนี้นะครับคุณผู้ชมวงเล็บหนึ่งก็คือราคาอ้อยขั้นสุดฤดูการผลิตปี หกหก หกเจ็ด เนี่ยในอัตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่บาทสิบเจ็ด สตางค์ต่อตันอ้อย ที่ระดับคุณภาพความหวาน สิบ ซี ซี เอส นะครับเป็นระบบการคิดคุณภาพของอ้อยโดยคำว่า ซี ซี เอส เนี่ยก็หมายถึงปริมาณน้ำตาลที่มีอยู่ในอ้อยซึ่งสามารถหีบสกัดออกมาได้เป็นน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์นะครับ วงเล็บสองอัตราขึ้นลงของราคาอ้อยเนี่ยเท่ากับ แปดสิบสี่จุดสองห้า บาทต่อหน่วย ซี ซี เอส วงเล็บสามผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่าแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่ากับ หกร้อยหนึ่งจุดเจ็ดเก้า บาทต่อตันอ้อยตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอนะครับ ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับ ตรงนี้เนี่ย เป็นการดำเนินการหลังจากเป็นการ เป็นการนำเสนอเกี่ยวกับ ผลตอบแทนการผลิตและการจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดโดยเขาแบ่งเป็นรายเขตเก้าเขตนะครับก็จะเป็นการดำเนินการหลังจาก สิ้นสุดฤดูการผลิตน้ำตาลทรายเพื่อกำหนดราคาอ้อยและผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายที่ชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาลเนี่ยจะได้รับจริงโดยคำนึงถึงหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับเช่นรายได้รายได้สุทธิจากการจำหน่ายน้ำตาลทรายต้นทุนและผลตอบแทนในการผลิตอ้อยและน้ำตาลทรายเป็นต้นซึ่งข้อเสนอในครั้งนี้เนี่ยมีอัตราเฉลี่ยทั่วประเทศเปรียบเทียบกับราคาอ้อยขั้นต้นและผลผลิตแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นต้นราคาอ้อยขั้นต้นฤดูการผลิตปีหกหกและปีหกเจ็ดและก็ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตดังนี้นะครับ ก็คือราคาอ้อยและผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายฤดูการผลิตปี หกหก และ หกเจ็ด อ่า รา ราคาอ้อยขั้นต้นทุกเขต อ่า ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายเฉลี่ยรายเขตที่เสนอมาเนี่ยนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยราคาอ้อยที่ระดับคุณภาพความหวาน สิบ ซี ซี เอส บาทต่อตันอ้อยก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท นะครับ แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ บาท สิบเจ็ด สตางค์ อัตราขึ้นลงของราคาอ้อย บาท บาทต่อ หนึ่ง หน่วย ซี ซี เอส ก็คือ แปดสิบห้าจุดสอง แปดสิบห้า บาท ยี่สิบ สตางค์ แล้วก็ แปดสิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ผลตอบแทนการผลิตและการจำหน่ายน้ำตาลทรายบาทต่อตันอ้อย หกร้อยแปด บาท ห้าสิบเจ็ด สตางค์ แล้วก็ หกร้อยหนึ่ง บาท เจ็ดสิบเก้า สตางค์นะครับ แล้วก็สำหรับในเรื่องนี้นะครับสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลหรือสอนเนี่ยเขาได้แบ่งแบ่งเขตคำนวณราคาอ้อย ในอดีตนะครับมีการแบ่งเป็นรายภาคนะครับก็ได้แก่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่อมาโรงงานน้ำตาลและเกษตรกรชาวไร่อ้อยเนี่ยก็ได้มีการหารือร่วมกับสอน สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลน้ำตาลทรายเนี่ยนะครับเพื่อขอแบ่งเขตคำนวณราคาอ้อยใหม่จากเดิมสี่เขตเนี่ยแบ่งออกเป็นเก้าเขตคำนวณราคาอ้อยโดยให้พิจารณาจากพื้นที่ตั้งโรงงานและประสิทธิภาพการผลิตน้ำตาลของแต่ละโรงงานดังนี้นะครับเขตที่หนึ่งก็คือสุโขทัยอุตรดิตถ์เขตที่สองกำแพงเพชรนครสวรรค์พิษณุโลกอุทัยธานีเขตสามสิงห์บุรีนครสวรรค์เพชรบูรณ์ลพบุรีสระบุรีเขตสี่สุพรรณบุรีกาญจนบุรีประจวบคีรีขันธ์อุทัยธานีราชบุรีเขตห้าสุพรรณบุรีเขตหกประจวบคีรีขันธ์เขตเจ็ดสระแก้วชลบุรีเขตแปดชลบุรีเขตเก้าสุรินทร์กาฬสินธุ์มหาสารคามนครราชสีมาขอนแก่นอุดรมุกดาหารบุรีรัมย์ชัยภูมิหนองบัวลำพูเลยสกลนครและก็อำนาจเจริญนะครับอ่านี่ก็เป็นเป็นรายละเอียดในเรื่องของอาการที่คณะรัฐมนตรีเขาได้เห็นชอบกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้ายและผลตอบแทนการผลิตและการจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายนะครับ ในปีการผลิตฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นรายเขต เก้า เขตนะครับ